สวัสดีจ้า คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้เด้อจ้าบ่ได้ไปภูเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อจ้าพี่น้อง มาส่องเบิ่งหน่อไม้จ้า หน่อไม้น้ำเด้อจ้าพี่น้อง พุ่นจากทางในพุ่น คือเหมือดแท้น้อ พี่น้องเห็นบ่น้อจากทางใน หน่อเพิ่น ทางพุ่นอีกจ้ะพี่น้องพุ่น โอ้ย ตัดบ่ได้จ้ะพี่น้อง แข็งแฮง ใส่มือเดียวบ่ได้จ้ะเมื่อกี้เลย ตัดสองมือจ้ะพี่น้อง หน่อเพิ่นงามงามจ้ะพี่น้อง เบิ่งหน่อนี่จ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใด หน่องามดีขนาดเลยจ้ะ อ้วนขนาดเลยพี่น้อง หน่อเพิ่น เฮ็ดจั่งใดสิหมุนเข้าไปเอาได้น้อจ้ะพี่น้อง อยู่ทางในพุ่น เลื่อยไว้แล้วจ้ะพี่น้องหมุนเข้าไปเอากันเด้อจ้ะ น้ำกะโกจ้ะพี่น้องพุ่น น้ำเพิ่นปัก น้ำเพิ่น โอ้ย หน่อใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะบ่มีขาตั้งกล้องเลยจ้ะพี่น้อง เอาวาง วางไว้เทิงกระตาจ้ะ ป๊าด พี่น้องหน่อนี่อ่อนแห้งจ้ะคุณ ฟังทางนี้จ้ะพี่น้องบ่เทื่อนี่ ยุงก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง โอ๊ย ทั้งยุงทั้งน้ำ นี่ได้แล้วจ้า เฮ้ย หน่อเป็น แน่นมาก ฝั่งทางนี้มีอยู่หน่อหนึ่งจ้ะพี่น้องหน่อที่ว่าจงไว้เที่ยวก่อนเนาะจ้ะ อีกหน่อหนึ่งกำลังขึ้นแต่ว่าบ่ทันใหญ่จ้ะพี่น้องอยู่ข้างใน ลองฟันลองฟันเอาอีก มุนอุยปุย แต่ว่าก็ฟันม้วนมันแก่แล้วจ้ะม้วน กะว่าเพิ่นแก่ สรุปยอดได้ยอดหมานจ้ะพี่น้อง คลิปเก็บหน่อไม้หมานได้แกงอีกแล้วจ้ะพี่น้อง มีแต่หน่ออ้วนๆอวบๆขาวๆใหญ่ๆ จ้าถ้ามักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้าสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจ้าสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้โอก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า